สวัสดีครับ ผมเบนซ์นะครับ สามสิบสาม Clean Garage นะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ เช่นเคยเลย แต่วันนี้นะครับ เราอยู่กับเจ้ารถ Porsche Cayenne คันนี้ แต่คันนี้ก่อนเลยด้วยกันสำหรับคันนี้นะครับเข้ามารับบริการติดฟิล์มใสกันรอยสะเก็ดหินเกรด ที พี ยู รอบคันทุกสัดส่วน แต่คันนี้ผมให้ลูกค้าเลือกติดเป็นตัว หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอนเท่านั้น เพราะว่าทำไมเราเห็นทั่วไปมี สองร้อย กว่า มี สองร้อยยี่สิบ มีเกือบ สามร้อย อะไรก็แล้วแต่ความหนาก็ต้องมาพร้อมกับการใช้งานที่มันเหมาะสม ซึ่งรถคันนี้เฮียเขาขับไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เขาอายุเยอะแล้วนะครับเขาขับช้าๆเนิบๆสบายๆนะครับไม่จำเป็นจะต้องเอาหนามากเพราะหนาสูงสุดเรามีถึง สองร้อยหกสิบ ให้คุณเลือกเลยและหนาที่สุดในท้องตลาดแต่ราคาก็ต้องเพิ่มตามไปด้วยนะครับแต่สำหรับคันนี้เรื่องราคามันไม่ใช่ปัญหาหรอกครับแต่ว่าผมมองว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอนมันเพียงพอก็ทำแค่นี้ก็พอซึ่งผมเลือกให้คุณให้มันเหมาะสมอย่างแน่นอนแต่ก่อนจะติดฟิล์มนะครับเรามี process เรามีขั้นตอนวิธีการที่แตกต่างนะครับสิ่งแรกเหมือนเดิมการเตรียมพื้นผิวแบบ mirror finish นั่นเองนะครับเราก็จะทำการขัดให้ผิวมันเรียบเป็นกระจกก่อนหลังจากเตรียมพื้นผิวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะทำการเคลือบเซรามิกด้วยระบบกึ่งทากึ่งพ่นนะครับทุกสัดส่วนนะครับหลังจากนั้นก็นำรถย้ายเข้าห้องห้องปลอดฝุ่นนะครับไปทำการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยสะเก็ดหินรอบคันด้วยระบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์แต่สำหรับรถคันนี้นะครับซอฟต์แวร์ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น freehand นะครับก็จะมีบางจุดเล็กๆน้อยๆนะครับที่จำเป็นจะต้องขึ้น freehand นะครับเพื่อจะให้มันเก็บได้ทุกอณูและของเรานะครับเหมือนเดิมการติดตั้งนะครับแบบสไตล์พับขอบทั้งหมดนะครับเลิกชิดและพับซะเลยพับให้หมดผมไม่ใช้คำว่าชิดอ่ะผมยัดเอาแล้วกันพับได้พับยัดได้ยัดแล้วกันพับทุกขอบทุกมุมทุกสันเหมือนเดิมในนี้ไม่เห็นขอบครับเก็บหมดเก็บร่องเก็บหมดทุกสัดส่วนไม่มีขอบฟิล์มตรงไหนพับไม่ได้เราก็จะยัดเข้าไปคันนี้นะครับติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ติดทุกสัดส่วนที่ติดได้ทั้งหมดเลยพร้อมแถมฟรีติดฟิล์มใสกันรอยเกรด ที พี ยู ภายในทั้งหมดด้วยนะครับทั้งหน้าจอคอนโซล piano black ต่างๆนะครับลายไม้เหลือพวกนี้เราติดให้ทั้งหมดเลยส่วนพวกเบาะพลาสติกคอนโซลภายในเราจะมีน้ำยาเซรั่มเกรดพรีเมียมมูลค่า หกพัน บาทเคลือบให้ฟรีด้วยนะครับเพื่อลดการเสื่อมสภาพลดการเกิดด่างครีมด่างแป้งบริเวณกระจกนะครับหรือพลาสติกล้อแม็กต่างๆเราก็จะมีตัวเคลือบให้คุณด้วยทั้งหมดเลยนะครับแม้กระทั่งห้องเครื่องเราก็จะมีตัวเซรั่มเคลือบให้ด้วยนะครับเพื่อลดการเสื่อมสภาพพอรถแบบนี้ไม่นิยมล้างห้องเครื่องอยู่แล้วนะครับเราจะมีตัวบำรุงเคลือบปกป้องไว้นะครับจะได้ไม่เลอะง่ายนะครับและทำให้เช็ดทำความสะอาดได้ค่อนข้างง่ายด้วยและอีกหนึ่งบริการนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับก็จะเป็นตัวฟิล์มกรองแสงเซรามิกกึ่งนิรภัยนะครับจากค่ายออปติกนั่นเองนะครับซึ่งรถคันนี้ได้เลือกติดเป็นรุ่น Exact Prime นะครับเจ้าฟิล์มรุ่นนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะครับจากค่ายออปติกนะครับก็คือรุ่น Exact Prime นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับมีความหนาเพิ่มขึ้นเป็น สอง มิลเลยนะครับ ซึ่ง สอง มิลนี้นะครับก็เทียบกันได้ว่าเป็นฟิล์มกึ่งนิรภัยนั่นเองนะครับ เพราะถ้าเป็นฟิล์มตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่จะหนาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า มิล มิลนะไม่ใช่มิลนะ ซึ่งฟิล์มตัวนี้นะครับมีชั้นเคลือบทั้งหมด สาม พายนะครับ ซึ่งตัวชั้นเคลือบเนี่ยบนสุดเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษนะครับคล้ายๆแว่นตากันแดดนั่นเอง สามารถตัดแสงได้ดีแต่สีไม่เพี้ยนไม่เบลอ เรามองแล้วจะสบายตาภาพคมกริบเหมือนเรามองด้วยตาเปล่าปกติเลย แต่จะช่วย soft แสงต่างๆได้ดี จะช่วยสะท้อนแสงที่มันแยงตาให้กลับคืนไป คุณส่งอะไรมาเราส่งคุณกลับไป ความร้อนคุณส่งมาแล้วก็ส่งคุณกลับไป ตัวนี้ถือว่าดีมากๆ เพราะว่ามีค่า T-cer หรือที่เรียกว่าค่าลดความร้อนรวมอยู่ที่ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ T-cer นะไม่ใช่ ไอ อาร์ นะครับ ถ้า ไอ อาร์ ก็ได้ เก้าสิบ บวกอยู่แล้วครับ ทุกแบรนด์ปัจจุบันนี้ เรื่องค่า ยู วี ตัวนี้ทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย และยังมีค่าสัมประสิทธิ์หรือค่าถ่ายเทความร้อนที่ค่อนข้างดีมากๆเลยด้วยสำหรับตัวนี้นะครับถ้าเรามองภายนอกนะครับเฉดเนี่ยจะออกสีชาๆแต่ต้องบอกว่าเวลาเรานั่งอยู่ข้างในมันไม่ชานะครับก็คือว่าข้างนอกสีมันอมชานิดนึงแต่ว่าเรานั่งข้างในอ่ะมันคมมันจะไม่ออกเป็นเหลือบชาอย่างฟิล์มกรองแสงเซรามิกบางตัวเนี่ยมันจะออกฟ้าออกเขียวออกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ตัวเนี้ยสีคมปกติเลยแต่ข้างนอกอะดูชาๆนิดนึงสีสวยมากๆแล้วก็มืดนอกสว่างในปกตินะครับแต่ไม่เบลอไม่เป็นฝ้าไม่ขุ่นมัวไม่ปวดสายตาเวลามองนะครับเพราะตัวนี้ดีมากทั้งกลางวันและกลางคืนเลยไปกันต่อที่อีกหนึ่งบริการนะครับจะเป็นกล้องบันทึกรถยนต์หน้าหลังนะครับจากแบรนด์ iRoad นะครับจากประเทศเกาหลีนั่นเองซึ่งกล้องตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นกล้องที่ค่อนข้าง high-end เลยนะแต่ว่าเขาไม่ได้มีแต่ตัวราคาแพงๆนะครับมีตั้งแต่หลัก สี่ห้าพัน จนถึงประมาณเกือบ สองหมื่น ประมาณหมื่นปลายๆเลยซึ่งมีให้คุณเลือกสรรอย่างมากมายและตัวนี้นะครับพิเศษตรงที่ว่ากล้องปัจจุบันนะครับที่หลายๆคนถามหาอยากได้ระบบ parking mode อยากได้ระบบจอดและบันทึกนะครับส่วนใหญ่เนี่ยพวกเนี้ยเวลาต่อจะต้องต่อเข้า field tap ต่อเข้าแบตเตอรี่ตรงนะครับเพื่อให้มันมีไฟเลี้ยงอยู่ตลอดเวลาแต่ตัวนี้มีชุดอัปเกรดสาย โอ บี ดี นะครับสามารถต่อได้ปลั๊กตรงรุ่นเลยนะครับถอดเสียบได้ง่ายเลยไม่ต้องไปพ่วงตรง field tap อะไรให้มันวุ่นวายนะครับสำหรับตัวนี้เสียบปลั๊กตรงรุ่นเลยใช้ระบบ parking mode ได้นะครับตัวนี้ที่ลูกค้าเลือกนะครับเป็นรุ่น เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะครับเป็นความชัดระดับ ทู เค หน้าหลังเลยนะครับเซ็นเซอร์เลนส์ Sony ทั้งหมดนะครับพรีเมียมมากๆและมีระบบถ่ายตอนกลางคืนคมชัดนะครับแบบ X Series เลยของค่าย iRoad และมีโหมดประหยัดแบตเตอรี่ด้วยนะครับและตัวนี้ยังสามารถรองรับ memory ได้สูงถึงหนึ่งเทราไบต์เลยและตัวนี้สามารถดูผ่านมือถือได้เต็มระบบและภาพชัดมากสำหรับตัว เอ็กซ์ สิบเอ็ด นี้ราคาอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับแต่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าคุณจะอัปเกรดอะไรบ้าง memory เพราะ mem ที่เขาแถมมานะครับจะมีให้แค่ สามสิบสอง จิกเท่านั้นนะครับถ้าคุณอยากอัปเกรดสามารถอัพได้สูงสุดอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์เลยโอเคสำหรับรถคันนี้นะครับก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งปรับผิวส้มเคลือบติดฟิล์มใสกันรอยรอบคันทุกสัดส่วนภายในภายนอกเคลือบทุกจุดและยังมีในส่วนของฟิล์มกรองแสงกึ่งนิรภัยจาก OPTIK ถ้าอยากรู้คุณอาจจะไม่รู้จักคุณอาจจะยังไม่เคยเห็นแต่ผมบอกเลยเปิดใจแล้วคุณจบแน่นอนและกล้องบันทึกรถยนต์ผมมีทุกตัวของ iRoad นะครับหรืออยากได้แบรนด์อื่นก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยถ้าสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังจะออกรถเจ้า Porsche Cayenne คันนี้นะครับหรือว่ากำลังดูๆอยู่หรือมีจองไปแล้วนะครับและยังไม่ได้รับหรือได้รับไปแล้วก็ตามและยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะทำอะไรบ้างต้องดูแลอย่างไร ต้องเสริมหล่อยังไงต้องทำยังไงถึงจะแตกต่างมาปรึกษาผมได้เลยผมอยู่ร้านทุกวันนะครับหรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ก็ได้ผมยินดีให้คำแนะนำคุณนะครับถึงคุณจะไม่ได้ออกรถรุ่นนี้รถรุ่นไหนๆรถคุณจะรถยุโรปจะราคาถูกราคาแพงมาปรึกษาผมได้หมดผมมีคำแนะนำให้คุณเหมาะสมอย่างแน่นอนมาหาผมครับเบนซ์สามสาม Clean Garage นะครับยังไงคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกแพลตฟอร์มที่ขึ้นหน้าจอนี้ให้กับผมด้วยนะครับและเดี๋ยวจากกันไปพร้อมด้วยภาพบรรยากาศของเจ้า Porsche Cayenne คันนี้นะครับ